โอ้ก็มาขนอุปกรณ์ขนเหล็ก
เหรอ
น้อย
โอ้
ขนเหล็กที่กองอยู่หน้าบ้านนี่แหละไป
โอ้อันนี้บอก
ครับผม
อ๋อนะฮะนี่นะครับ
จะเอาไปทำอะไร
นี่นะฮะจะขนไปนะที่รื้อตลาดน้อย
อ๋อนึกว่าจะเอาไปทำเถียง
ไปทำเอ่อไว้เป็นที่จอดรถ
อืม
ได้ยินได้ได้ยินลุงบอกว่าจะทำเถียง
อ่า
ที่นาที่วังเยี่ยม ก็เลยถามดู
คือได้มามันนี่นะมีหูจักไอ้ว่าจะมา
จักบอก
ถ้ามันมีไลฟ์สดก็มีหูจัก
อ้าวไทยบ้านนอก
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
เป็นอะไร
เอาเพื่อน
ตอนนี้
เป็นอะไร
ต้นตะขบที่อยู่หน้าบ้านลุงพลนะครับ เอ้ยต้นตะขบที่อยู่บ้านหน้าหน้าหน้าบ้านช่างพงมันโตมากแล้วนะฮะทุกคนนะครับ
โตมากเลย
โอ้ให้ร่มเงาได้นะฮะอย่างดีเลยนะฮะตอนนี้นะครับผม
คิดถึงจังเลย
โอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะผ่านไปไม่กี่วันนะฮะโตแล้วนะฮะ
ป้าเป็นเดือนเชียวนะ
<laughs>
คือสิไก่เนี่ยเลยเป็นเดือน
ล่าสุด
ล่าสุดกับมือนั่นน่ะมือนั่นน่ะ
กลับนะ
มือไหน
โอ้นะครับ โตขึ้นเร็วจริง ๆ นะฮะให้ร่มเงาเนาะนะครับ
ยังไม่ทันได้ขึ้นห้อง
เอ้าเดี๋ยวคุณลุงล่ะ
ยังไม่ได้ได้
เอาเพิ่นออกเพิ่นออกมาก่อนเอาเลย
อ้าว
เพิ่นออกมาก่อนเอาเลย
อ๋อ
เพื่อนได้มา
เอาภายในโน่จำบ่ได้แล้ว
เฮานี่แหละมานะ
เออเอาค่อย
ก็เห็นสองคนก็เห็นสองคน
มีแต่เฮานี่แหละมา
<laughs>
ได้ไงลุงพลก็เดินทางมาถึงแล้ว
นั่นไง
มาแล้วลุงพันธุ์มาถึง
จำปา
มาลุงพันธุ์ลุงพันธุ์มาถึงตอนนี้เห็นลุงพล
เนาะ
แวบ
เดี๋ยวรอลุงพล
ขอบคุณหลายครับผม
อะไรไปบ้าง
พี่น้องเลย
เห็นแวบๆมาแล้วสงสัยจะแม่นบ่ลุงพลแม่นบ่
แมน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 
เปอร์เซ็นต์เลยนะลุงกำลังมานะคะนี่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่นแล้วนะคะ ลุงมาแล้วจ้านี่นะคะ ลุงก็มาแล้วนะคะนี่เราก็มารอรับลุง
เออบอกแล้วครับไก่
แม่นอยู่บ่
แม่นแล้วเนาะคน
แมนดูทะเบียนรถก็เห็นแล้ว
อ้าวแอดมิน
โอ้คนละ
แอดมิน
แอดมินเปิดประตู
แอดมินวิ่งโอ้
ตอนนี้ลุงพลมาถึงแล้วนะทุกคน
อ้าวโอ้
มีเหรอนุ
ถ้าคอย
ได้กินแล้ว
มาจะกินทุ
ถ้าไปไม่มานะพวกเจ้าไม่ได้กินทุเรียน
ได้กินหอมมาแล้วทุเรียนแล้วเนี่ย
แหละถ้าไปไม่มาพวกเจ้าไม่ได้กินหรอก
อ๋อแสดงว่าเธอซื้อเหรอ
ไม่บอก
ก็บอก
เขาก็คอยไปซื้อเนาะ
โอ้
แล้วเงินใครป้า
เตรียมมันอะไรเพิ่นละบอกเพิ่นได้โทรมาบอกปะป้าได้โทรมาบอกปะ
ไม่โทรมา
ดูแอดมินเที่ยว
เตรียมให้แล้ว
ชุดอันนั้นเสื้อพี่บีเลย
แล้ว
เตรียมแล้วบอก
เตรียมแล้วใส่เรียบร้อย
พี่ยิ้มนะว่ามือนี้วะ
เอาก็เอากีตาร์ไปเอาพิน
เอาไปยังกิน
เอาพินไปทำอะไร
ไม่รู้จักกับกีตาร์นะ
ถือพินออกมา อันนี้บอกเปรี้ยว
คือตวงคือชื่นในว่าหน้าตาวะ
เอาดำหน้าแล้ว
โอ้แห้ง
โอ้โล่งแล้ว
ลงเลยไม่ได้ไปอีก
ลุงลงจากรถแล้วนะคะ
ฮะไม่ได้ไปพุ่นบ่
เอาใหม่
ยังเหลืออยู่หญ้าหญ้าเขายังเหลืออยู่
โอ้
ยายมันโดนพาเกลียวพาเกลียวอย่างเดียว
ได้อะไรมา
สวัสดีค่ะคุณลุง
ทุเรียนกา
เข้าไปนะ
ทุเรียนกาไม่ได้กา
ขอแอดมินก่อนเด้อก่อนจะเข้าบ้านน่ะ
ไม่ได้กา
บ้านแล้วตอนนี้
ซื้อแล้วหน่วยแรกเมื่อคืนรถแล้ว
แล้วโดนยิง
บอกกลับไปซื้ออีกหน่วยหนึงอีก
ลุงกลัวไม่พอ
แล้วอย่างทุกเจ้าว่าอันกิน
เออพี่พ่อเพิ่งมาแล้วหน่วยนึง
โอ้ยหอมเนี่ย
หน่วยละสองร้อย
ไม่ได้กินเป็นเดือนเลยเอามาดมดูสิ
แต่ก็ท่านละกินอยู่
พี่แอน
<laughs>
โอ้ขายได้
ก็มาถึงแล้วนะครับผมหลังจากที่ไปแวะกินข้าวมาเนาะ
อ้าวบอกให้ซื้อปลาเผามา
บอกตอนไหน
ผมในไลน์
ไปไว้
โอ้ยสปานมันเบิ่งอยู่ตลอด
ไปไว้กินข้าวที่ไหน
ไม่เราไม่ได้บอกพี่อ้อบอก
อันเสื้อเหลืองครับ
เสื้อเหลือง
เอาไปกินข้าวอยู่ไสก่อน
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ เปลี่ยนชื่อเสื้อเหลืองแล้วเหรอ
อ่านี่นะครับ